มาซิมกันเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าสิแซ่บบ่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยเนาะ มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า นี่จ้า ไก่ฉีกเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บจ้ะ มาจ้า มาเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามาเฮ็ดไก่ฝอยจ้า ต้มน้ำให้เดือดจ้า ใส่อกไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปต้มจนสุกจ้า ต้มสุกแล้วก็พักให้เย็นเด้อจ้า เราจั่งสิมาฉีกกันเนาะ อันนี้เราก็มาซอยหอมแดงจ้า หรือว่าหอมแขกก็ได้เนาะจ้า ไผมีอันใดก็สะดวกเอาตามนั้นจ้า ทางนี้บ่มีหอมแดงจ้า ก็เลยใส่หอมแขกจ้า พอหั่นเสร็จแล้วนี่เราก็แกะๆ ออกจากกันเด้อจ้า อย่าให้มันติดกัน เวลาทอดมันจะได้เหลืองๆ จ้า ไก่ที่เราพักเตรียมไว้จ้ะ เย็นแล้วเราก็มาฉีกกันเลยจ้ะ ฉีกให้เป็นเส้นๆ เนาะจ้ะ เมนูนี้ก็ทำบ่ยากเด้อจ้ะ แต่ว่ามันสิใช้เวลาแต่หม่องนี้ล่ะจ้ะ หม่องเรามานั่งฉีกไก่นี่เนาะ อันเห็นจั่งซี้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงจ้ะ ไก่ที่เราฉีกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เราก็จะมาปรุงรสจ้า ใส่น้ำตาล 4 ช้อนจ้า อันนี้ใส่ 3 ช้อนลงไปนะจ๊ะ มันหวานบ่พอจ้ะ ก็เลยได้เติมใส่อีกช้อนหนึ่งจ้ะ ใส่ผงปรุงรสช้อนหนึ่ง ใส่ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนจ้า แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง แต่งสีมันเนาะจ้ะ ให้เวลาทอดออกมามันจะได้น่ากิน คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันจ้า แล้วก็ซิมเบิ่งได้เด้อจ้ะ เพราะว่าไก่เราสุกแล้ว ซิมเบิ่งว่านัวบ่ คันบ่นัวก็ปรุงเพิ่ม ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปจ้า อันนี้อย่าเพิ่งเปิดแก๊สเด้อจ้ะ เพราะว่าใส่ทุกอย่างลงไปก่อนจ้ะ เราจั่งสิเปิดแก๊สเนาะ บัดนี้ใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว เราก็เปิดแก๊สจ้ะ เปิดไฟกลางค่อนอ่อนเนาะจ้ะ อย่าเปิดไฟแฮงเด้อ มันสิไหม้ก่อนสุกจ้า คนไปสักพักหนึ่งจ้ะ นี่น้ำมันบ่พอเลยจ้ะ เติมน้ำมันจ้ะ ให้น้ำมันท่วมๆ เลยเนาะ คันคนไปสักพักหนึ่ง พอน้ำมันเดือดแล้ว เราก็ใส่หอมที่เราเตรียมไว้ลงไปจ้า มันจะได้สุกพร้อมกันกับไก่ที่เราไปทอดไว้เมื่อกี้นะจ้ะ คนไปเรื่อยๆจ้ะ คนอย่าหยุดมือเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่คนนี่มันสิไหม้ก่อนสุกจ้ะ มันจะเหลืองบ่เท่ากันน่ะนะจ้ะ นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วจ้า คนไปเรื่อยๆจ้า ลองไปทำตามได้เด้อจ้า เมนูนี่ เริ่มเหลืองได้ที่แล้วจ้า พอเหลืองได้ที่แล้วนี่ก็ นี่เหลืองได้ที่แล้วจ้า ตักผักสะเด็ดน้ำมันเลยจ้า สลัดน้ำมันออก ให้ได้หลายที่สุดเด้อจ้า เหลืองเป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้า ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแล้ว บัดนี้เฮาก็สิไปรองด้วยกระดาษทิชชู่อีกครั้งนะจ้า ให้กระดาษทิชชู่มันดูดซับน้ำมันออกดีๆเนาะจ้ะ พักไว้ให้เย็นเลยจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปจนจบเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพจแหน่เด้อจ้า จะได้มีกำลังใจทำเพจต่อไปเนาะจ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้า
มาจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ไก่ฉีกที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะจ้ะไก่ฝอยนะ พักให้เย็นแล้วจ้านี่จ้ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้ข้าวเหนียวเหี่ย